เออ เดี๋ยวเดี๋ยว มันอัดยังวะ
ทันไหมเนี่ย อ้าวโอ้ย
เดี๋ยว
อันนี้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 
เอออัดแล้วอัดแล้วโอ้โหเบียร์วุ้นทำเอง เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
โอ
โอ้โห้ใช้ได้เนี่ยโอ
ย้
ย
เต็ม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 
เรามีเบียร์วุ้นของตัวเอง แรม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  แม่
โอ้ ของเขาดีจริงๆ
ปิดฝาปิดฝาเออ
จัดมาจัดมาจัดมาอ้าวยกพี่ยก
นี่นี่เซลฟี่เอ้ย มือสั่นมือสั่นนี่
มันเซลฟี่เลยเหรอ
เออเซลฟี่แล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ากินกินกินโชว์เนี่ย
กินโชว์ด้วย
โอ้เบียร์วุ้นเบียร์วุ้นโอ้โห ขี้เมา <laughs> เฮ้ยมึงถ่ายกูมากเดี๋ยวกูกินมากอ่ะ อ่ะ
โอ้โห ยอดยอดยอด
กินสองแก้ว
โอ้โห ลำลำลำ
จับ